นะครับผมมาชมข้าวปุ้นดังข้าวปุ้นยังครับ
เป็นน้ำงัว
ผักอีหยังครับเอาใส่กับถั่วงอกนี่
ผักอันผักหยังเขาเอิ้นผักอีโต้เลยบ้านเฮาแต่ว่า ผักสะแงงแก้วผมว่า
สแยงแก้วครับ โอ้ยังมีในผักในจานนี้ครับผม ถั่วยักบาทครับนี่
สามสิบ
สามสิบ
จ้ะ
ข้าวปุ้น แบบเป็นเส้นมาเลยนะครับดูว่าบีบเองเนาะเอา
อันเป็นเส้นมา
ครับ โอ้โหเนื้อครับผม
เนื้อเปื่อย
ครับ ซื้อเมนูนี้ซื้อหยังครับ
อันใด
นี่แหละครับเขาเอิ้นหยัง
กระปุ้นกระปุ้นน้ำเนื้อเลยบ้านเฮา กระปุ้นน้ำเนื้อ
บ่แม่นน้ำงัวบ่ครับ
น้ำน้ำเนื้อน้ำงัวเลยบ้าน
บ่ครับ
คนคนภาษาไทยเหมือนว่าน้ำน้ำเนื้อนะบ้านเฮากับน้ำงัว
ครับ อืมน้ำงัวเดี๋ยวไปชมทางผลครับการลวก ครับบรรยากาศร้านโอ้มีแบบของแอร์พุ่นเด้นะครับนะ แม่นอยู่บ่ครับ บวบ
นั่น กินเบิดบ่บัดนี้
โอ้โห
แถมยังใหญ่เด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
มาจากกาฬสินธุ์นั่งมากินข้าวปุ้นน้ำงัวเลย
อ่ะ
เออ
เที่ยวมาดูเนาะ
ครับ
เพิ่นมีรถส่วนตัวเนาะ ผู้ทางไปผู้ทางมาเนาะ
เด็กเซียวทางนี้นะครับผมก็เลยมาดู
เอาเมียบ้านเฮานี่บ่
หาให้แหนะครับ
เจ้าตั้มมาแล้วเพิ่นสิหาดูอยู่ดอก
โอ้ยหาเอาแต่เจ้าของนั่นนะ
เจ้าตั้มมาแล้วเพิ่นสิหาให้
มาเบิ่งการเฮ็ดครับเมื่อกี้นี้นี่ละตักเนื้อใส่ก้อนแล้วเลยอะ อันนี้น้ำอิหยังครับท่านนี่
เดี๋ยวเอาหมดเลือดเลย เลือดไก่เลย
เดือดไก่บ่ครับนี่
จ้ะ
อืม
ใส่พื้นให้มันดำ
อืมครับ
ประหยัด
บ่เป็นหยังครับผม
ขึ้นใส่เกียรแล้วมันเปลืองนะ
อ๋อแต่ลวกเต็มอันตะกร้อลวกเลยครับผมพูดนะ เครื่อง น้ำซุปนี่เป็นซุปยังครับ ไก่บ่
กะ เนื้ออะไร
เนื้อบ่ครับ ซุปเนื้อครับผม
น้ำหน่อยนะ
ครับ นี่แหละพอดีเลย นี่ครับผมนวลนิดหน่อยแล้วก็ต้นหอม เดี๋ยวไปซิมกันครับวันที่นี้
ได้เสร็จแล้ว
มาเบิ่งวิธีกินพร้อมครับผม นี่เจ้าถิ่นเพิ่นแนะนำครับผม กินยังไงข้าวปุ้นน้ำงัว โอ้สุดยอดเลย
ฟังได้ไหม ตรงปกบ่ตรงปกบ่
ตรงปกเลยอืม
ตรงปกตรงปกที่ได้บ่
น้องเขาทายดูดูครับผมทายเบิ่งแบบกินเขาโอ้โห สุดยอดเลย มาจัดกันเลยครับผม
มาผม
เอาเลยแดกปรุงยังไงเอาปรุงโชว์นะไอ้ที่ปรุงตาม
ผมก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยพี่
บอก
เหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยเดียวกัน
แล้วจะมักเล่นบอก ตักกล่องมาเลยนะครับ
สไตล์เดียวกัน โอ้
ยังไง
น้ำตาลพี่ ก็ปรุงเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยพี่ธรรมดา แต่แค่เขาบอกใส่ตะเกียบแค่นั้นใส่ใส่ก็ได้ตะเกียบก็ใส่ก็ได้ กินข้าวปุ้น
โอ้ยพริกลงไปครับผม
แซ่บนะเพราะว่าเมาค้างนะเรากินเผ็ดเยอะไม่ได้นะ
นะครับ โอ้โห โหดมากเลยนี่พริกจีแบบนี้ครับนะครับผม
อืม
ผักเข้ามานี่เลย
กิน กินเดียวกัน
สุดยอด
สูตรเดียวกันกับก๋วยเตี๋ยว
อืม เอียงเนี่ยน้ำตาล เดี๋ยวซิมซุปมาก่อนนะ ข้าวปุ้นน้ำงัวครั้งแรกครับผม
อืม
อืมแซ่บเลยตัวน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเด้อทำนะถ้าเป็นเส้นข้าวปุ้นซื่อครับผมคือก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
แม่นเดี๋ยวไปกินข้าวปุ้น
โอ้โหแต่ว่าเครื่องนี่โพดแล้ว อยากลองแล้วครับผม เลือดไก่ด้วย
ได้ละ
โอเคทำเลย เป่าถ่ายรูปกันบัดนะ
มา
ผมได้สวยงามมากเลย ครั้งแรกครับผมข้าวปุ้นน้ำงัว
เป็นงัวนครพนม
อืม
มา เป็นของดีจังหวัดไปเลย
ขอบคุณครับ สม ใจชูเทียม ผมตามใจชอบก๋วยเตี๋ยวเลยตัวนี้ปีกก็มีครับผม
แม่นพี่ แม่นแม่น
กับพริกผมมีน้ำจิ้มแบบนั้นบ่
เห็ดก็ได้
เนาะ
เอาไหมล่ะ
เอาละจั่งซี้ละ
เอา
ซีอิ๊วดำมาใส่บ่
ใส่พี่ใส่
โอ้บ้านนี่ผมมากินสองเที่ยวมีซีอิ๊วดำตลอดเลยครับผม
เพิ่มความหอมนะ
อืม ใส่หลายมันจะดำนะ ทีเด็ดคนกำลังรอลุ้นนี่แบบ ใช้พริกจักซ้อนเนาะมื้อนี้ จัดกันมาเต็มครับมื้อนี้ เราจะไม่ใส่เยอะนะพริกประมาณ
จะแสบท้องกันนะ
แมน ซ้อนเดียวพอครับผมเพิ่มพูน
แซ่บ
ยังไง
แซ่บพี่
ที่เด็ดจากครูจักนี่แหละครับผมนี่ผักอันนี้
ไปอีตู
อู้แปลกมาก
บ่มีเลยพี่บ้านบ่มีบ่
อืม
กินกับข้าวปุ้นนี่แหละ
อืม นี่ต้องสูตรดังๆครับผมมันอร่อย เด็ดเลยบ่ โอ้โห
กินเลยพี่อืม
คุณน้ำงัว ครั้งแรกครับผมแปลกมีแต่อาหารแบบแต่ว่าเอารสชาตินี่สุดยอดเลยครับผม อืมผักอันนี้มันหอมก็แบบเป็นย่างหอมหอมหิน สุดยอด เติมพริกอีกครับผมสักส่วน ยังจะสะใจ โอ้โห สามสิบบาทเต็มถ้วย แต่ผมว่ายังพอเข้มข้นนิดหน่อย ผมต้องปรุงไปกินไปนะครับ
ครับ
ป๋าถามคุณจันแหงสิเลยบุญนี่ พริกเม็ดยาวๆเลย มาแล้วความเผ็ด สีแล้วมันทั้งแสบครับผม มาทีนี้ คำเดียวไปเลยครับผม อืม กินกับคุณคือคุณเจ้าเลย มันจะห้อนน้ำห้อนแบบ โอ้เด็ดมาก มีหม่องอื่นมีบ่นี่บ้านอื่นมีบ่นี่
มีพี่มี
อืม
มีทุกบ้านอะ
สุดยอดครับแบบนี้ อืมคือเด็ด คือนี่พันใส่ผักอันนี้อะสุดยอด หัวผ้ากับมีก็ครับผม ผมว่า ฟ้าเนื้อผมเนี่ยมันได้กำไรบ่นี่ครับผมเนี่ย อืม แซ่บมาก เยอะมากความ แล้วก็เห็นน้องเขามากินประจำอยู่แล้ว
มันล่างประจำครับผม
ได้ซ้ำนี่เลยตรงปกเลยแบบอืม เสือต่ำนครพนมนะผม แต่เห็นตัวจริงกะ ตลาดสดนครพนมเวลาเท่าไหร่ขึ้นไป
ตีสองพี่ตีสองถึงแปดโมง
อืม อือหือ
อืม
เบิ่งครับผมเนื้อจะเปื่อยพร้อม มันเป็นหมูเลยครับผมโอ้โหเนื้อแพงเลย ซุปเด็ดมาก ซุปเนื้อ เนื้อติดมันด้วย เอาไปพริกจิ้มปีพร้อม
แซ่บเนาะ
อืม แซ่บมาก เนี่ยเนื้อขึ้น
ไม่เนื้อเลย
อืม ก็เราดัน ดังๆอยากอายครับผม กินเส้นเบิร์ดนี่เนื้อเต็มถ้วยอยู่ฟูอาร์มอยู่ แซ่บมาก ถ้าผักอันนี้ลวกแล้วเหรอแซ่บกินสดๆหอมแห้งหน่อย อืม กินรุ่นจะเบิดก่อนนิดหนึ่ง
เอาข้าวปุ้นน้ำงัวให้แน่สองถุงเด้อ
อืม
คนมาสั่งก็ต้องสั่งข้าวปุ้นน้ำงัว
อืม
เด็ด เด็ดมากครับ
เออเบิดไว้ด้วยผม
งัวซื้องัวไปเลี้ยงบ่เลย จะโตตัวเดียว
แซ่บมากครับผมเนื้อผมนี่ก็แซ่บสุดยอด
จ้ะ
เนื้อมากเลยเยอะ เบิ่งลูกบ้านจนโอ้แม่นสิเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเพิ่นลงผู้ใหญ่บ้านจนอ้วนครับผมกินดูเลย
กินจน กินจนกินจนท้อ
สุดยอด
ตักเข้าไปในยังซ้ำเก่าอยู่บ่
อืม เด็ด เนื้อมีเอ็นแบบเปื่อยๆครับ แซ่บมากต้องมาลองครับผม ที่เด็ดอย่าลืมผักอันนี้ครับ
ไปตู
อีโตะอืมไปเอาออกเสียงถึงแล้วหน่อย อืมน้ำซุปจะคือแบบเอาแต่คือต้มเส้นนิดหน่อย แล้วกลมกล่อมอาหารครับเป็นกินเนื้อมันไก่สุดยอด
เด็กโทรมา เห็นละเออ
แซ่บจริงแซ่บมาก
มันดูถ่ายคลิปอยู่
ไปนะครับผม
ได้ร้านประสงค์นะ
ปล่อยกินก่อนนี่เบิดจ้าโอ้โหเนื้อยังเต็มเอเล่อยู่
จะ โทษ
<laughs> ยอมมาก